ที่ดินพื้นที่ 1 ไร่เหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับ ขายเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดกับบ่อน้ำสวยๆเลย แปลงนี้ใครมีงบซื้อไว้สร้างบ้านได้สบายๆ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะครับ คุณผู้ชมที่ตามหาที่ดินสำหรับอยู่ในยามเกษียณนะครับ ราคาไม่แรงนะฮะ ซึ่งแปลงนี้มีเนื้อที่ 1 ไร่ 44 ตารางวา ตัวที่ดินนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย ถมแล้วเรียบร้อยนะครับ ข้อดีของเขาคือด้านหน้าติดกับถนนคอนกรีตนะครับ ทางเข้าออกสะดวกห่างจากตลาดนั้นประมาณ 3-4 กิโลเท่านั้นเองนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือด้านหลังเป็นบ่อปลา แต่ว่าบ่อปลานี่เป็นของชาวบ้านคนอื่นนะ ซึ่งข้อดีของเขาคือเราจะได้วิวตัวบ่อปลา ถามว่าอนาคตเขาจะถมไหม โอกาสที่จะถมนั้นน้อยมากๆคุณผู้ชม เพราะว่าค่าถมนั้นแพงกว่าค่าซื้อที่ซะอีกนะครับ ฉะนั้นความเป็นไปได้ที่จะถมแปลงนี้คงยากนะฮะ ส่วนที่ของเรานั้นก็จะได้เป็นพื้นที่กว้างๆที่อยู่ด้านหน้า ตัวที่นั้นถมแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องเสียเงินในการถมอีกนะครับ มีน้ำมีไฟทุกอย่างไว้ครบ การเดินทางนั้นสะดวกนะครับ ส่วนน้ำการเกษตรนั้นมีเหลือเฟือเพียงพอเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นคลองชลประทานใหญ่ๆนะครับ ตัวที่ตั้งนั้นอยู่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ ห่างจากตัวตลาดหกแยกไปไม่ไกลนะฮะ แล้วก็ตัวที่นั้นอยู่ในเขตชุมชนนะครับ น้ำไฟทุกอย่างนั้นครบหมดเลยคุณผู้ชม รูปร่างที่ดินหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ด้านหลังนั้นจะมีพื้นที่ที่กว้างกว่านะครับ ก็จะได้เห็นวิวน้ำกว้างๆกันเลยนะครับ จากตัวตลาดหกแยกอำเภอพานนะฮะ เดินทางไปไม่ไกลนะคุณผู้ชม ระยะทางประมาณ 3 กิโลกว่าๆแค่นี้เองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยคุณผู้ชมสนใจนัดชมได้ทุกๆวันนะครับสำหรับแปลงนี้นะฮะ เจ้าของนั้นพร้อมนะครับ อยากขายมากๆเลยนะครับ ถ้าสนใจต่อรองราคากันได้นะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ